มากันที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นะคะ มีหญิงคนหนึ่งค่ะ จู่โจมใช้ไขควงนะคะ
ค่ะ
จิ้มคอนะคะ จี้ไปที่คอของผู้ประกาศช่อง ห้า นะคะ ขณะเตรียมรายงานข่าวการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้ค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่กำลังมีการเตรียมพร้อมนะคะ การซักซ้อมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหญิงคนนึงค่ะคุณผู้ชมคะเข้าไปเอาไขควงเนี่ยจี้ไปที่คอนะคะ ของคุณแตงกวานะคะ นางสาวธนัญญาพิพิธวณิชการ ผู้ประกาศหญิงของสถานีโทรทัศน์ช่อง ห้า ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการ ทำการรายงานข่าวคือมีการซักซ้อมก่อนนะคะ ในช่วงของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
ค่ะ
หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หอประชุมจังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงนะคะ คลิปนี้ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดนะคะ ทางผู้ประกาศสาวก็ปลอดภัยนะคะ ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ขณะที่นี่ค่ะบาดแผลนะคะก็คือมีไขควงเนี่ยจี้ไปที่คอนะคะยังไม่ได้จิ้มนะคะเป็นแค่จี้ก่อนนะคะเนี่ยเป็นแผลเล็กน้อยถลอกนะคะ
อืม ค่ะแล้วก็มีแผลนะคะ อืม
ขณะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยถูกควบคุมตัวแล้วก็อยู่ระหว่างในการสอบสวน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะคะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจมีอาการทางจิตนะคะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะทางพันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นในช่วงของก่อนการทำการถ่ายทอดสดการออกรางวัล เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ก็มีผู้หญิงนะคะที่เข้ามาเตรียมชมการออกรางวัล เดินเข้าไปประชิดตัวผู้ประกาศข่าวหญิงของช่อง ห้า ค่ะ แล้วก็มีท่าทางจะจับตัวผู้ประกาศข่าวดังกล่าว
ค่ะ อืม
และขณะทำการซักซ้อมการออกอากาศนะคะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเข้าระงับเหตุและก็ควบคุมสถานการณ์ได้ แม้เกิดความวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่อย่างใดนะคะ นี่ก็มีมุมภาพจากกล้องนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้มีการนำตัวผู้ที่ก่อเหตุความวุ่นวายออกนอกพื้นที่แล้ว โดยผู้ประกาศหญิงไม่ได้รับอันตรายใดๆนะคะ แล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติอ่ะนี่ก็เป็นภาพตอนที่คุณแตงกวาทำงานปกติแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะ ก็มีรายงานเพิ่มเติมค่ะถึงสาเหตุที่นางประภาพันธ์ก็คือผู้หญิงที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ โดยมีรายงานว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางเจ้าตัวเนี่ยได้เข้าร้องทุกข์กับสื่อมวลชนพัทลุง
ค่ะ อืม
ว่าแม่ของตนนะคะถูกยัดใบกระท่อมสด แล้วก็น้ำพืชกระท่อม โดยคนร้ายนะคะนำไปวางไว้ในบริเวณบ้านเพื่อให้ตำรวจเนี่ยเข้าจับกุมแต่ว่าแม่เนี่ยเห็นเหตุการณ์ก่อนนะคะ
ค่ะ
จึงได้นำของกลางดังกล่าวเนี่ยโยนทิ้งคลองไป แล้วก็เดินทางเข้าแจ้งความต่อพันตำรวจเอกดรวิชัย วิชยานฤพล ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทลุงนะคะ เพื่อให้ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องสงสัย แต่ว่าคดีไม่มีความคืบ ไม่มีความคืบหน้านะคะ
ค่ะ
จึงได้เข้าร้องเรียนต่อนายสินชัยรามณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงแต่ไม่พบ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวขึ้น นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันต่อว่าจะมีการจัดการอย่างไรนะคะเพราะว่ามีอีกประเด็นหนึ่งแทรกเข้ามาแล้วนะคะ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ YouTube Matichon TV นะครับเรามีผู้ติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมพลาดข่าวสารเหตุการณ์สำคัญต่างๆอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ